สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปใน วัด
วันนี้วันที่เท่าไหร่อะ
วันนี้วันที่สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอาทิตย์ แดดร้อนมาก
ดูม้านู่น
ไป
เดี๋ยวนะ
ม้า ม้าร้อน
ม้าสวยอ่ะ ต้นรีต้นรีวิวม้าเยอะ
นี่ นี่เลย รถม้านครลำปางก็ให้อาหาร
น้องจะเตะเราไหมอ่ะ
เข้าทางนี้ได้ไหม
น้องอาจจะมองเราแล้วนะ
ฮะ ให้อาหารเนี่ยเอาไปให้ดิ เอาให้น้องสิบบาทอ่ะให้ไปสองมัด
ไม่แต่
ก็ให้ไปสองสองอันสองมัด
แต่เขาจะไปงั้นเราไหม
ไม่ไม่ไม่เอาไปให้เขาเลย ไม่เตะหรอก
ต้นเอาไปให้แบบนี้ถ่ายให้
ทางให้เขา
น้องน้องเชื่องอยู่นะเนาะ
ไหม
นางก็กินนะเนี่ย
กินเขา
น้องเชื่องไหมลูก
เรื่อง
เข้าไปใกล้ได้ไหม อุ้ยน้องยังกินอยู่เลยน้องหิว
ปล่อยปล่อย ทันหมัดหรือเปล่า แดดแรงมากเลย เขา ขนมหมากินอีกอันหนึ่งอ่ะ
น้องชื่ออะไรอ่ะน้องกินหญ้าด้วย
ไป เข้าไปในวัด เพื่อนเลย
น้องถ่ายรูป ต้น
ยืดดิเดี๋ยวพี่ถ่าย กำลังกินอยู่เลย
นี่ค่ะนอนทางนี้สิคะ
ไม่เอา ใช่เขาคืนไม่เอาขวด
<laughs> อร่อยไหมคะ เออ อร่อยไหม
เหมือนเขาโดนล็อกไว้
<laughs> น่ารักจังเลยเชื่องด้วย นี่ใครจะมานั่งรถมาก็นั่งได้นะ แต่ว่าถ้าจะถ่ายรูปไปเฉยเขาให้เขาให้
อันนี้ให้ม้าถ่ายรูป
สิบบาท แต่น้องน้องน่าจะไม่ดุแหละเพราะว่า เข้าใกล้คนได้อะ น่ารักจังเลย มันหญ้าอะไรไม่รู้อ่ะ
หญ้าอันนี้แบบว่าไม่ชัด
นี่น้องยืนอยู่ตรงป้ายเลยนะนี่ อุ๊ย น้องยืนอยู่ตรงทางเข้าวัดเลย น่ารัก
ได้ดิ อืม เป็นโบสถ์
บริจาคเพิ่มเติมนะครับการทำบุญนะครับบริจาคเงินบำรุงวัด ก็ครอบครัวครอบครัวรัตนวงศ์จังหวัด
โบสถ์
ราชบุรีนะครับมาร่วมทำบุญวันนี้ก็หนึ่งร้อยบาท ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับที่ท่านได้มาทำบุญครั้งนี้นะครับ
อืม
ก็มีนายบังคับโซ่โซ่นะครับจากนครปฐมนะครับ หนึ่งร้อยบาทนางสาวรัศมี คนใหญ่นะครับจากนครแก่นนะครับร่วมทำบุญ หนึ่งร้อยบาทก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
อืม ขึ้นทางโน้น
ขอให้องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดพระธาตุลำปางหลวงมีองค์พระธาตุลำปางหลวง องค์พระเจ้าแก้วมรกตจอมเต้านะครับ
อืม
อาจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวที่ได้บริจาคเงินบำรุงวัดในครั้งนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเพื่อได้อยู่ดีมีสุขได้มีอายุมั่นยืนยาวมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแม้ว่าจะเดินทางไปหรือกลับก็ขอให้
ก็ซุ้ม อืม
เดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางโดยความปลอดภัยนะครับเพื่อโชคดีมีชัยทั้งขาไปและขากลับ โชคดีมีทรัพย์ทั้งขากลับและขาไปนะครับที่ท่านได้มาทำบุญ บริจาคเงินบำรุงวัดในครั้งนี้นะครับท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับมีจิตศรัทธาจะมาร่วมทำบุญ
อืม
บริจาคเงินบำรุงวัดไปกับวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วก็ขอเชิญนะครับมาที่โต๊ะรับบริจาคที่ประชาสัมพันธ์นะครับ อาได้
นะครับวัดพระธาตุลำปางหลวง
อา จากปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
ขอให้ท่านได้ดีมีทรัพย์ทรัพย์เป็นล้านขอให้ท่านมีบ้านใหญ่โตโตราศี
โอ้โห
ขอให้ท่านจงได้ดีในสิ่งที่
ร้อนมากเลยแดดเนาะ
พอฝนตกก็บ่นว่าตก
ทำ จงจำเริญนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ ที่ได้มาทำบุญบริจาคเงินบำรุงวัดไว้กับวัดพระธาตุลำปางหลวง
อ่าเอาเลย
นี้นะครับ ท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับมีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญ
พญานาค
บริจาคเงินบำรุงวัดไว้กับวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วก็ขอเชิญนะครับมาที่บนวิหารหลวงนี้เลยนะครับมาจดเอาลายหมายเอาชื่อไว้นะครับและก็จะได้อนุโมทนาอ่านรายชื่อนะครับเพื่อเทวบุตรเทวดาได้รับรู้รับทราบว่าท่านได้มาทำบุญบริจาคเงินบำรุงวัดไว้กับวัดพระ
ข้ามไปฝั่งนู้นนะ
ใจมาใจมา
ผ่านตลาด
มาทำบุญทำทานแล้วก็มาร่วมกันทำบุญบริจาคเงินบำรุงวัดไว้กับวัดพระธาตุลำปางหลวงเข้ามาที่โต๊ะ
มันเป็นอย่างเงี้ยแต่มันเต็มก้นไปเลยไงปะ ไปเถอะ หรือว่าจะไปลงด้านนู้นแทนพ่อว่า
รับบริจาคที่ประกาศสำคัญนะครับ
นี่ไว้ไกลนะทางเนี้ยตรงนี้มัน
ซึ่งในขณะนี้นะครับองค์พระเจ้าแก้วมรกตดอนเก้านะครับก็ประดิษฐาน อยู่ที่กลางวิหารหลวงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มากันแล้วนะครับมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมทำบุญปิดทองนะครับ องค์พระเจ้าแก้วมรกตดอนเก้าจำลองก็ติดต่อดอกไม้ธูปเทียนทองได้ที่โต๊ะคณะกรรมการก็ขอเชิญเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายชื่อนะครับผู้บริจาคทำบุญ ทำบุญนะครับกับองค์บริจาคเงินบำรุงวัดนะครับก็มีนางดารา พร้อมด้วยครอบครัวจากสงขลานะครับที่ทำทาน
ยี่สิบบาทนางเกษ
และการเงินแม้ว่าจะเดินทางไกล
ม รัตนพงศ์จากสงขลานะครับยี่สิบบาทครอบครัวทินกร
ก็ขอให้เดินทางไปสู่ที่หมายปลายทาง
จากสงขลานะครับห้าสิบบาท
โดยความปลอดภัยนะครับผู้มีจิตใจ นะครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้มาทำบุญ บริจาคเงินบำรุงวัดในครั้งนี้นะครับท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับมีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญฝากฝังไว้กับวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วก็มาบริจาคเงินกันได้
คลิปนี้ไปครับ
ที่โต๊ะรับบริจาคอยู่นะครับที่บนวิหารหลวงอยู่ด้านซ้ายมือนะครับมาบริจาคกันตามกำลังศรัทธาตามที่มาหาใด การทำบุญทำทานจะมีใครบังคับหากก็หาไม่มามาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ
ภายในพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างในบริเวณ พระธาตุด้านบนนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย เย็น ไหว้พระ อัน อันนี้รถรถน้ำพระธาตุ ส่งน้ำพูดผิด
อาส่งน้ำพระธาตุครับ
ไปเดินเข้าโบสถ์
น้ำพระธาตุมาทางนี้
ก็
เอาส่งน้ำพระธาตุครับ
ใส่ให้ด้วยนะ
เดี๋ยวชวนเขาไปดู
ตัง
ที่สุด
ตัง
ใส่แล้วใส่แล้ว
เที่ยงไหนอย่าง เดี๋ยวชวนเขาไปดูกลับไม่กลับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ต่อแถวต่อแนวแล้วครับแล้วแต่ทำบุญนะครับ
อืม
เอาส่งน้ำ
ครับอยู่ด้านโน้นรอนะครับ
อ่า
เพิ่งจะรับฟัง เชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่าอยู่ฝั่งโน้นก็ได้ เอาส่งน้ำพระธาตุครับส่งน้ำพระธาตุ
จับตรงนี้จับดึงอ่า
ตักน้ำก่อนครับตักน้ำก่อนครับอ่าตักน้ำใส่แล้วแต่ทำบุญครับ น้ำไปทางโน้นเลย แล้วแต่ทำบุญครับแล้วแต่ทำบุญ
มาเรื่อยๆครับถ้าเต็มจะบอกให้ เดินหน้าเลยครับหน้าเลยครับ
แม่จับเชือกเลย
มาคุณยายจ้า ดึงดึงดึง
เบาเบาเบาๆน้ำจะหกเบาๆ เดี๋ยวน้ำไม่ถึงยอด
เดี๋ยวไม่ถึงยอด
โอเค
จะถึงแล้ว
เอ๊ะคุณแล้วส่งน้ำไหมเนี่ย
เออสาธุ ความร่มเย็นเป็นสุข อืม พระธาตุลำปางหลวง
ใช่ไหมคะต้นเดือน พระธาตุลำปางหลวงบทสวดบูชาพระธาตุลำปางหลวง ฝนตกพรมมันเลยชื้นเนาะ ต้น
หญ้าหญ้าเทียม
เออใช่เออใช่หญ้าเทียม โอ้โห สวย สวยเนาะมัน คือ หลังคาล้านนาเขาเรียกหลังคาทรงอะไรนะจะเป็นแบบเนี้ยแบบ ทรงล้านนาป่ะ
ไม้
เราต้องไปเอารองเท้าก่อน
ใช่ ยังไม่ครบสามรอบเลย
รอบเดียว มัน ชื้นเท้า เดี๋ยวเท้าเป็นเชื้อรา ฮะ
พี่เขาไหว
ไม่เป็นไรหรอกไม่จำเป็นต้องจุด เขาเขียนบอกว่า ห้าม
ฮะ
ห้ามปักธูปลงในกระถาง
ใช่ใช่ ช่วงเดินลงไปเดี๋ยวถ่ายรูปให้ เราจะกลับลงจากพระธาตุแล้วนะครับ โอ้รถม้า ขี่รอบวัด
น้ำบอกอย่านั่งกันเยอะเหนื่อย
อ่า ไปเดินไปตรงนี้ โอ้ย อากาศดีมากเลย สวมหมวกก่อน อากาศดีมาก
จริงๆเนี่ยคือ
ต่อไปก็จะเป็นรายชื่อนะครับผู้บริจาคร่วม
ใหญ่มานานแล้วนะเนี่ย
อืม
ทำบุญ
เพราะว่ามันหลายปีแล้ว
อืม
บริจาคเงินบำรุงวัดกับวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ
หลายร้อยปี
ก็มีพรทิพย์สังสิริเวชกุลนะครับพระ
หรือพันปี
บาช้างนะครับจากกรุงเทพหนึ่งร้อยบาท
อืม
ทางก็นางจับชายนวลอ้ายนะครับจากเดิมงามลำปาง
เอ้ยรถม้าออกแล้ว
หนึ่งร้อยบาทก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ขออ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดพระธาตุลำปางหลวงนี้มีองค์พระธาตุลำปางหลวง อาองค์พระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้านะครับ อาจารย์ประทานเพื่อท่านและครอบครัวที่ได้ทำบุญ
อืม
บริจาคเงินบำรุงวัดนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ทำไมเขาสั่นจังเลย
อายุมั่นแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
นี่อยู่ตรงจุดที่ขายของฝากนะครับ ของกินของฝาก หมวกกระเป๋า
แม่เขาแต่งหน้ามาแล้ว
นี่ไง อะไร ข้าวแตน
คนละก้อน
ข้าวแตนข้าวแตน โอ้ยร้อน
พี่ยังบอกฝนตก
เออ ร้อนอีกแล้ว
เนี่ยชามละไก่ เอาไหม
แล้วแต่เลย อยากได้ก็เอา ได้อยากได้ก็เอา เฮ้ย
อยากได้ไหมก็เฉยๆ
นี่ทำก๋วยเตี๋ยว
เอายังไงดี
ก๋วยเตี๋ยวทำไปเริ่ม
โอ้โห
หกใบร้อย
จะเอาไปทำอะไรวะพี่
ให้สี่ใบร้อยให้ยายยายเขาก็อยากได้ ซื้อไปเถอะ
เอาไว้ให้ยายไว้ให้เราใช้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ อืม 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 อืม